สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium สามหกตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้ก็มีคลิปดีๆมา ฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> หลังจากบางคลิปนะครับก็นำเสนอ skill ใหม่ๆให้เพื่อนได้ รับชมกันนะครับวันนี้ก็มี skill ใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเดียวกันนะครับเพิ่งได้มา สดๆร้อนๆนะครับครั้งก่อนนะครับผมก็มี skill เทพม่านคุ้มกันนะครับมาฝากเพื่อนๆไปแล้วเนาะนะครับพอดีกดม่านครั้งเดียวนะครับได้ ม่านนี่ก็จะ คลุมทั้งตัวละครเราแล้วก็ตัวลูกอีกสี่ตัวเลยนะครับด้วยการกดแค่ม่านเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ก่อนนี้เราก็จะกดม่านคุ้มกันในทีละตัวนะครับตัวหลักของเราแล้วก็มาตัวลูกน้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครอื่นๆนะครับก็จะทำให้กดหลายทีเมื่อเราล่าบอสก็อาจจะทำให้เรานั้นเสียจังหวะอยู่เนืองๆนะครับทำให้ไม่รวดเร็วนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับมาฝากเพื่อนๆก็คือ ก็คือ skill นี้นะครับพอดีเพิ่งได้มานะครับ skill เทพกระบี่วายุเทพกระบี่วายุนี้ก็คล้ายๆกันนะครับกับเทพ ม่านคุ้มกันนะครับก็คล้ายๆกันก็กดครั้งเดียวก็ได้ทั้งตี้เหมือนกันนะครับได้ได้ทั้งตัวละครนะครับหมายถึงว่าตัวละครตัวละครของเรานะครับแล้วก็มาทหารของเราด้วยนะครับก็จะกดแค่ เทพกระบี่วายุครั้งเดียวนะครับปกติกระบี่วายุนี้เราก็จะใช้ได้ครั้งละตัวนะครับก็คือตัวละครของเราแล้วก็ตัวทหารของเรากดไปเรื่อยๆนะครับอย่างมีห้าตัว เราก็กดห้าครั้งนะครับแต่ถ้ามีเทพกระบี่วายุ นะครับก็กดแค่ครั้งเดียวเราก็จะได้ห้าตัวเลยนะครับก็ถือว่า ประหยัด ระยะเวลาในการไล่ได้มากเลยนะครับก็จะทำให้ตัวทหารของเรานั้นนะครับ มีเทพกระบี่วายุได้เร็วขึ้นนะครับก็กดตีแป๊บเดียวนะครับบอสก็จะทำจะลูกน้องเราก็จะทำ damage บอสเราได้ต่อเนื่องนะครับและเราก็สามารถที่จะเมื่อเราใช้ skill นะครับเทพกระบี่วายุแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีเวลาว่างนะครับอีกสี่ช่วง ที่จะไปทำ skill อย่างอื่นก็คืออาจจะไป heal เพื่อนอาจจะไปสลายนะครับหรืออาจจะไปลง skill อื่นๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกหรือ support ตี้ของเรานั้นให้ตี้ของเรานั้นนะครับ มีความ ราบรื่นไม่ว่าจะเป็นการล่าบอสหรือในการ war นะครับเพื่อนๆก็ ใครที่ยังไม่มีนะครับกำลังลังเลอยู่ถือว่าคุ้มไหม <laughs> ราคาก็ไม่แพงนะครับ เห็นขายตามท้องตลาดราคาไม่ไม่ไม่กี่ สิบ เอ็ม นะครับ ไม่กี่ สิบ เอ็ม แต่ว่าถ้าถามผมว่าคุ้มไหมในการล่าบอสพวกนี้ นะครับ กับสกิลพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าทำให้เรานั้น ล่นระยะเวลาในการล่าสกิลต่างๆนะครับ สายวอต้องหน้าต้องควรมีนะครับ สายวอที่เล่นสายขุนศึกนะครับ แล้วก็สายวอ นะครับ ที่วอผาวออะไรก็ ก็คือพูดง่ายๆก็ขาดเธอมันขาดใจแล้วครับ กดฟึบฟึบแป๊บเดียวมานะครับ เพราะว่าบางทีเราวออยู่สกิลเราหมด นะครับ ดีกว่าเราจะไปปั๊บทีละตัวทีละตัวทีละตัวนี้เรากดปุ๊บแป๊บเดียวนะครับ ก็ได้ครบทุกตัวทั้งลูกทั้งแม่เลยนะครับ เทพม่านคุ้มกันก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถกดครั้งเดียวได้ทั้งแม่ทั้งลูกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่อยากได้สกิลนี้ก็อย่าลืมไปหานะครับ สกิลได้จาก quest สาม quest นี้นะครับ quest ตำนานสุสานกินซีนะครับคัมภีร์ขจัดมารแล้วก็ซือโหยคำรามฟ้านะครับ แล้วแต่ดวงวันหนึ่งลงได้หกครั้งนะครับหกวันหนึ่งลงได้ คือ quest ละสองนะครับ ก็คือเซิร์ฟหนึ่งกับเซิร์ฟสองนะครับ อันนี้ก็เซิร์ฟหนึ่งกับเซิร์ฟสองนี่ก็เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสองก็คือหกครั้งนะครับ ก็มาดูดวงของเพื่อนๆกันเอานะครับ <laughs> ว่า จะมีดวงดีหรือไม่นะครับ อย่างผมนี่ล่ามาประจำล่ามานานมากนะครับ แต่ว่า เพิ่งมาตกนะครับ เพื่อนๆเพิ่งมาตกกว่าจะได้มานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตกยากอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีเวลาว่างก็สามารถไปล่าหาสกิลพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่า คือพูดง่ายๆคือควรที่จะมีนะครับ ควรที่จะมีสกิลพวกนี้นะครับ อย่างเทม่านคุ้มกันตัวนี้นะครับ ก็ควรที่จะมีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ากดทีเดียวปุ๊บม่านครบ ทั้งแม่และก็ลูกเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บกดทีเดียวมาเลยนะครับ ตอนนี้ทุกๆคนก็คงจะล่าบอสตัวนี้ได้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับบอสตัวนี้แหละครับ เพราะว่าบอสตัวนี้นี่ตก ป้ายนะครับ ดาวแดงของ ลูกสี่ขานะครับ ลูกสี่ขาก็คือมีลูกช้าง ลูกเสือ ลูกม้าขวาน ลูกหมาป่าคนม้า แล้วก็ลูกม้าธนูเทพนะครับ ตก ก็ตกเกือบครบทุกป้ายแล้วล่ะครับนะครับ ตั้งแต่ล่ามาก็ยังขาดอยู่ป้าย หมาป่าคนม้านะครับ ป้ายดาวแดงหมาป่าคนม้า แล้วก็ป้ายของ ป้ายของอะไร นะครับ อ๋อ นอกนั้นตกครบหมดแล้วครับ เมื่อเช้านี้ก็ตกป้ายช้างมาป้ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ตกป้ายม้าธนูเทพมาป้ายหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ด้วยกันไปนะครับ เพราะว่าป้ายก็ ผมก็ยังขาดอีกเยอะอยู่ นะครับ ช้างเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ ช้างยังขาดอยู่ หลายตัวสี่ตัวนะครับ ช้างยังขาดอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ก็ทยอยหาไปเรื่อยๆนะครับ เราตกป้ายอื่นเราก็ไปขายเพื่อจะมีเงินไปซื้อป้ายที่เราอยากได้หรือนะครับ ถ้าตกมาเราก็สามารถที่จะเอาป้ายนั้นนะครับ ไป แลกกับคนที่เขาล่าแล้วตกหรือเขาที่เปิดป้ายเจอนะครับ แต่เขาไม่มีป้ายที่เขาต้องการเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับมา เอาลากันตายแล้วนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าตกอะไรมั่ง เหล็กร้อยหลอมนะครับ ยอดเหล็ก เหล็กร้อยหลอม ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่กำลังลังเลใจอยู่นะครับ มีดีหรือไม่นะครับ มีไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนใช้แล้วไม่มีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ